สำหรับหัวข้อในวันนี้เราจะขอหยิบยกโอวาทธรรมคำสอนของครูบาอาจารย์ หลวงพ่อฤาษีลิงดำ ในหัวข้อ เคราะห์จากน้ำ มีหลายคนมาถามเรื่องกฎของกรรมของผู้ถูกน้ำท่วม ก็ตอบให้ทราบแน่นอนไม่ได้ เพราะไม่รู้จริง ขอเอาเรื่องที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ที่มีมาในพระธรรมบทมาเล่าสู่กันฟัง จะตรงหรือไม่ตรงกับภัยน้ำท่วมคราวนี้หรือไม่ก็ไม่ทราบ ในพระธรรมบทท่านกล่าวไว้ว่าวิทูตภะยกทัพไปสังหารพวกศากยราช เมื่อกลับมายังไม่ทันถึงเมือง ถึงเวลาพลบค่ำในระหว่างทางจึงพากันนอนพักทัพที่ชายทะเล คนบางคนนอนบนตลิ่ง คนบางคนนอนที่หาดทราย คนสองพวกนี้มีกรรมไม่เสมอกัน พวกที่จะต้องตายเพราะคลื่นน้ำพัดไป ที่นอนบนตลิ่งก็รำคาญมดกวน ลงไปนอนที่หาดทรายสบายดี เพราะนอนเป็นสุข พวกที่นอนหาดทรายเป็นพวกที่ไม่ต้องตายเพราะน้ำพาไป ก็บอกว่านอนที่หาดทรายมดกัด ไปนอนบนตลิ่งสบายดี นอนเป็นสุข เมื่อยามดึกทุกคนหลับสนิท คลื่นใหญ่ซัดเข้ามา คนที่นอนที่หาดทรายถูกคลื่นเอาไปในทะเลหมด ส่วนพวกที่นอนบนตลิ่งปลอดภัย ต่อมาเรื่องนี้ทราบถึงพระสงฆ์โดยที่ชาวบ้านนำไปบอก พระไปถามพระพุทธเจ้าว่าเป็นเพราะอะไรจึงตายหมู่แบบนั้น พระพุทธเจ้าตรัสว่าพวกที่ตายหมู่เพราะน้ำเป็นพวกที่ในชาติอดีต คนพวกนี้ร่วมกันเบื่อปลาจึงร่วมกันตายหมู่แบบนั้น ส่วนคนที่ไม่ตายเพราะไม่ได้ร่วมกับเขา ถ้าหากว่ากรรมนั้นยังไม่เสร็จสิ้นยังไม่หมดไปเพียงใด หมายความว่าผลของกรรมนั้นยังมีส่วนผลที่เป็นเศษของกรรมมีอยู่ กรรมที่เป็นอกุศลเมื่อเกิดมาเป็นคนก็ติดตามมา นั้นได้แก่ 1. กรรมปาณาติบาต เกิดมาเป็นคนให้มีร่างกายทุพพลภาพ ป่วยไข้ไม่สบาย ถูกทำร้ายทางร่างกาย 2. เศษของกรรมที่เป็นส่วนของอทินนาทาน เกิดมาเป็นคน ไฟก็ตามมาไหม้บ้านบ้าง ลมพัดให้บ้านพังบ้าง น้ำท่วมให้บ้านพัง ทรัพย์เสียหายบ้าง แล้วก็ถูกโจรผู้ร้ายเบียดเบียนบ้าง 3. กรรมของกาเมสุมิจฉาจาร เมื่อเกิดมาเป็นคนแล้ว คนในบังคับบัญชาหรือคนคบหาสมาคมกัน ไม่ซื่อตรง ไม่อยู่ในโอวาท ดื้อด้าน 4. กรรมของวาจามุสาวาท หรือส่อเสียดกัน เกิดมาในชาติหลัง วาจาของคนที่พูดไปนั้นไม่ศักดิ์สิทธิ์ แม้แต่คนที่เป็นมิตรก็ไม่อยากจะเชื่อวาจาที่เราพูด 5. เศษของกรรมที่มีการดื่มสุราเมรัย เป็นปัจจัยให้คนที่เกิดมาแล้ว เป็นโรคประสาทบ้าง เป็นโรคบ้าบ้าง เพราะว่าเรื่องของกรรมนั้นเราไม่สามารถที่จะสะเดาะเคราะห์แก้ไขได้ แต่ว่ากรรมนั้นเหมือนอย่างกับน้ำเค็ม ถ้ามีน้ำเค็มอยู่แก้วหนึ่ง เราไม่สามารถจะดื่มได้ เพราะน้ำนั้นเค็มมาก แต่ว่าเราสร้างความดีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เคราะห์กรรมนั้นก็เหมือนถูกเติมด้วยน้ำจืดไปเรื่อยๆ ท้ายสุดเมื่อเติมน้ำจืดมากๆเข้า น้ำเค็มก็ไม่ได้หายไปไหน แต่รสเค็มไม่มี ดังนั้นในเรื่องของการแก้ไขกรรม จึงจำเป็นต้องปฏิบัติในทาน ศีล ภาวนาให้เข้มข้น โดยเฉพาะตัวภาวนาที่เป็นบุญใหญ่ที่สุดในพระพุทธศาสนาของเราจะได้ผ่อนคลายบรรเทากรรมของประเทศชาติและตัวเรา ตลอดจนครอบครัวให้เบาลง ถามว่าทำไมถึงต้องเป็นกรรมของคนส่วนรวมทั้งประเทศ ก็เพราะว่าในอดีตชาติหลายๆชาติ ในสมัยที่ยังนิยมการเผยแผ่พระราชอำนาจด้วยการทำศึกทำสงครามกับประเทศอื่น พวกเราก็เคยไปปล้นบ้านตีเมืองคนอื่นเขามา เมื่อถึงเวลากรรมส่วนนี้ตามมาทัน ทรัพย์สินตลอดชีวิตของเราก็จะโดนทำลายด้วยภัยธรรมชาติไปพร้อมๆกัน เนื่องจากรวมหัวไปทำเป็นจำนวนมาก ก็จะโดนไปด้วยกัน พร้อมกันเป็นจำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วม ไฟไหม้ แผ่นดินไหว ภูเขาไฟระเบิดเป็นต้น ดังนั้นในเรื่องภัยธรรมชาติต่างๆ ที่พระท่านกล่าวเตือนมาก็ดี จำเป็นที่ท่านทั้งหลายต้องช่วยตัวเองและครอบครัว ตลอดจนประเทศชาติ ด้วยการภาวนาไว้ให้เป็นปกติ ถ้าใครไม่รู้จักพระคาถาบารมี 30 ทัศ ให้ลูกหลานที่เข้าอินเทอร์เน็ตเป็นไปค้นดู จะได้ตัวพระคาถามาเอง อาตมาจะบอกตรงนี้ให้ฟัง แต่คาดว่าถ้าไม่เคยภาวนามาก่อน คงจะจดจำไม่ได้ พระคาถามีว่า อิติปารมิตาติงสา อิติสัพพัญญูมาคตา อิติโพธิมนุปัตโต อิติปิโส จะเตนะโม แล้วต่อด้วยนะโมพุทธายะ ภาวนาติดเป็นบทเดียวกันไป ทำอย่างนี้ทุกวัน อธิษฐานภาพพระให้ครอบตัวของเรา หรือครอบครัวของเรา หรือบ้านของเราเอาไว้ จะได้ผ่อนกรรมหนักให้เป็นกรรมเบาลง ก็แปลว่าท่านทั้งหลายจะต้องใช้อัตตาหิอัตโนนาโถ คือตนเป็นที่พึ่งแห่งตน ในเรื่องของกรรมนั้น ไม่ว่าพระหรือพรหมหรือเทวดาก็ตาม ท่านจะช่วยไม่ได้เกินกฎของกรรมเท่านั้น ถ้าดูตัวอย่างพระโมคคัลลานะ อัครสาวกเบื้องซ้ายขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในอดีตเคยทุบตีพ่อแม่ตนเองจนถึงแก่ความตาย พอมาในชาติปัจจุบัน แม้พระองค์ท่านเป็นพระอรหันต์แล้ว ก็ยังโดนโจรที่พวกเดรัจฉีจ้างมาฆ่า ทุบจนกระดูกป่นเท่าเม็ดข้าวสาร ในตำราว่าถ้าจับปลายเท้ายกขึ้น กระดูกทั้งหมดจะไหลไปรวมกันที่ศีรษะ ถ้าจับด้านศีรษะยกขึ้น กระดูกทั้งหมดจะไหลไปรวมกันทางปลายเท้า แสดงว่าหนังเหนียวเป็นพิเศษ แต่ไม่สามารถจะทนความหนักได้ จึงโดนเขาทุบตาย นั่นระดับพระอรหันต์ผู้เลิศด้วยอภิญญา ก็หนีกรรมไม่พ้น ในส่วนของพวกเราจำเป็นต้องพึ่งบารมีพระ เกาะพระไว้ทุกวันให้เป็นปกติ ถ้าสามารถเกาะได้ทุกลมหายใจ เข้าออกทั้งวันทั้งคืนยิ่งดี เพราะภัยธรรมชาติทั้งหลายเหล่านี้ไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าจะมาถึงตัวเราเมื่อไหร่ ถ้าเราช่วยกันบำเพ็ญภาวนา กระแสความดีมีมากพอก็ต้านให้มาช้าลง หรือไม่ก็ผ่อนหนักให้เป็นเบา แต่ถ้าหากว่ากำลังไม่พอโดนไปเต็มๆ ตามเวรตามกรรมที่เราได้สร้างเอาไว้ ถ้าเป็นท่านที่ไม่มีการบำเพ็ญภาวนาเลย ก็อาจจะถึงแก่ชีวิต ทรัพย์สินสูญหายหมด คนในครอบครัวอาจจะเสียชีวิตทั้งหมดเป็นต้น ดังนั้นเรื่องทั้งหลายเหล่านี้เราต้องทำเพื่อตัวเราเอง ถ้าเราทำเพื่อตัวเราเอง คือเราทำเพื่อครอบครัว ถ้าทุกครอบครัวช่วยกันทำ ก็จะเป็นการทำเพื่อประเทศชาติ น้อมกราบในโอวาทธรรมคำสอนครูบาอาจารย์ หลวงพ่อพระราชพรหมยาน หลวงพ่อฤาษีลิงดำ และขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟัง ขอให้ท่านผู้ฟังประสบพบเจอแต่สิ่งที่ดี อยู่ในศีลในธรรม คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ